คิวกินไก่
10 คิว10 คิว5,000 ดวง กินไก่5,000 ดวงเป็น เดี๋ยวถ้าสมมติตอนนี้ได้อีก10,000 ดวงเนี่ยเต้นเพลงนี้ให้อีกรอบหนึ่งเลยเดี๋ยวเต้นเพลงนี้ให้อีกรอบหนึ่งเลย เฮ้ยเอายามาอุ้ยเหี้ย ฟัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลบไว้ไม่เป็นไร ไอ้แกมาเร็ว แกจับหน่อยแกจับหน่อย
มันตกที่สูงพี่ตกที่สูงตกที่สูง
กูหน่อย
พี่แก๊ก
แก
ความหวังนั่งน้ำตาริน
สามารถมาร่วมสนุกพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ได้เลยที่เพจ Facebook Ploy MiniGamer ทุกวันเวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
ไป let's go to challenge นะคะ ใช่ไหม มีหนึ่ง challenge ใช่ไหม
คิวกินไก่
10 คิว10 คิว5,000 ดวง กินไก่5,000 ดวงเป็น เดี๋ยวถ้าสมมติตอนนี้ได้อีก10,000 ดวงเนี่ยเต้นเพลงนี้ให้อีกรอบหนึ่งเลยเดี๋ยวเต้นเพลงนี้ให้อีกรอบหนึ่งเลย เฮ้ย มีคนไหม ไม่มี
หมูกรอบหมูกรอบเยอะเลยสี่ตัว
อ๋อ โอเค
ไปเลย let's go
กูจะแทงให้มิดเลย
บอดไม่เกิดเลยวะ
พี่ระวังไอ้นี่นะ
เฮ้ยหมูกรอบหมูกรอบมีหมูกรอบมี
หมูกรอบมีหมูกรอบมี
เตียงข้างคาสิโนเหรอ
หมูกรอบมีนะระวังหมูกรอบกระโดดต่อยเข้าไปนะ
อ่า หมูกรอบมีหมูกรอบมี มาแล้วพี่มาแล้ว
อันนี้มันนอน
ปอดปะเนี่ย
เฮ้ยคน มันเป็นคนมันเป็นคนมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ยกูวะ เมื่อกี้พี่เข้าบ้านมันแล้วเว้ยเมื่อกี้พี่เข้าบ้านมันแล้วพี่วาร์ปขึ้นมาข้างบน
มันห้าวมันห้าวมันห้าว
หายตัว
หมูกรอบอยู่ไหนวะ
หมูกรอบเหล็กตัวนะ
หมูกรอบ นี่ไงเจอละ
นี่ไง
หมูกรอบชั้นสองฟ้า
ไม่เจ็บหัว
เจ็บมากนะเว้ยเจ็บมากนะเว้ยเน็ตมา
อันเน็ตนะ
ไม่ตาย
เองเกมล็อกมานะ
ไม่
ล็อกมานะ
เดี๋ยวกูขึ้นไปพูดชั้นสองเออล็อกให้ไป
อ่ะ
แช่แช่
เดี๋ยวล็อกให้ล็อกให้
ไปดิไปพี่ล็อกไป บ้านไหนนะพี่
บ้านฟ้าชั้นสอง น็อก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 
เออจบโอ้ยไงโคตรสวยเป็นไงเป็นการไอ้หนุ่ม
สวย
ฮ่าฮ่า
ดันฟ้าพี่ดันฟ้า
นี่อยู่ดาดฟ้าเหรอเหมือนลงมาแล้วเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
อยู่
ใช่ใช่
ยังอยู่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 โอเค
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ยังอยู่อยู่บันไดอยู่บันไดทำบันได
เน็ต
เข้าไปละเข้าไปละ
โอ้พอละ
เดินไหมเดินมาเลยเดินเลยเดินเลย
ไปพี่ฟ้าอยู่ เดี๋ยวผมเอ้ยผมเดินให้ผมเดินให้ผมเดินให้
ไม่เก็บศพมันวะ ไม่เก็บศพมันเถอะ
เดินสุดนะเดินสุดนะเดินสุดนะหน้าเลย
สวยพี่ รีบปารีบปามีคนยิง flare ต้องเอา flare หาคิวให้พี่พลอย
ของพร้อมนะ
พี่แกนี่น้องจริงจังพี่ก็แบบ
จะรีบไปไหนเนี่ยรีบพูดไปไหนกันเนี่ย
รีบรีบ
ตรงนู้นมีตัวหนึ่งตัวไกลมีตัวหนึ่งตัวใกล้มีตัวหนึ่งสองตัวมีสองตัว
พี่พลอยบอดพี่พลอยบอด
Watch out!
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ตรงไหน
เฮ้ยเอาคนก่อนคนก่อน
หลัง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 เหลืองหลังเหลืองหลังเหลืองพี่พลอยไปฝักสามมันดิพี่
ได้
ข้างในอ่ะแต่รู้สึกเขาใจดีนะพี่เขาเอาแค่10 ตัว
จริงพี่เพิ่งได้3
ไม่เป็นไรคนเลยอีกเยอะ
5 minutes later.
เท่าไหร่วะเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้
3
ใคร7 ตัว
โอ้ยากว่ะ36ถ้าว่ายากละ36คนลดไวมากฮะ
กดไม่ต้องจัดอันดับเขาไม่ต้อง
เฮียกูอยากฟังมันมันแล้ว
ไอ้สัสพูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
กดไม่จัดอันดับพอ
มันไม่ทันแล้วเขาเอาเกมนี้ไอ้หิวมึงจะเหลี่ยมอะไรกลางเกมวะเหลืองปะมันเห็นเหลืองปะ
รู้สึกอะ
เหลืองไหมเหลืองนะตึกเนี่ยเหลืองอยู่
โอเคมึงมีประโยชน์มาก
เหลืองอยู่เหลืองอยู่หมายถึงตึกเหรอคือฟันได้ไหม
Emotional damage.
อะไรอ่ะ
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 ไม่พี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเองอ่ะ
เฮ้ยเงียบ
ข้าวยัง
They run when they hear that the thing goes bang.
ซีขอเปิดก่อนขอเปิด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 
Bang, do my ones, I do with gang.
เหี้ยคิวไม่ได้
มาทำให้กูดิแก๊ก
มันทำไม่ได้มันรู้
Nope.
งั้นไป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 งั้นชิดงั้นชิดไอ้แก๊ก mark ให้น้องดิ
เนินไหนเนินไหน
mark ล็อกเข้าที่ดาวไปตัวนึงอะแล้วก็มีอีกสองตัวสวยได้คิวได้คิวได้คิวแม็กค้ำได้ไหมแม็กค้ำได้ไหมมันคุณตี้นะแก๊ก
เราให้
กูว่าตาย
น้องทำได้
แต่ที่มันยิงไม่แก๊กมันคุณตี้นะเว้ยในบ้านในบ้าน
มีตัวนึงมีตัวนึง
มาดิมาดิ
หมด
ได้แล้วบอกให้พี่อีก4 ตัวได้อยู่
Okay.
คือเมื่อกี้ต้องยิงเพราะไอ้มันไม่มันไอ้พลอยขับ
ใช่ใช่ใช่พี่บอก
งั้น
ใช่ใช่ใช่พี่พลอยถ้างั้นเมื่อกี้ไม่กี้พี่พลอยน็อกเลยอะ
ไป
เอาละไม่ได้กินกาแฟ
ไป
ไอ้แม็กมันเป็นอะไรวะพูดเอามาเนี่ยโอ้โหเชี่ยติดเลยวะเนี่ย
ไอ้แกกูขับรถไวมากขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ออมไปแล้ว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อุ้ยเชี่ยโดเนช
เจ็บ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 
Location.
ไฟกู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 ไฟก่อนกูไฟก่อน
เอาเลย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 
เออกูเดินอยู่
Nope.
ผมบอกแล้วว่าเลี้ยงยิ่งกว่าลูก
คนนึง
นี่เห็นไหมคว่ำคว่ำคว่ำ
กลางต้นเลยกู
Mark the location.
ให้พอยิงไปให้พอยิง
จะตาย
ปล่อยแล้ว
หมดระยะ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 
ไปใกล้ๆวุ่นวายเดี๋ยวดูดีป่ะกูชอบแบบความวุ่นวายเนี่ย
โอ้ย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 
คิดได้พี่วัดสุดแป๊บ
เฮ้ยมาใกล้ๆเลย
ล็อกหนึ่ง
เออเอามาดิเดี๋ยวทำ
เร็ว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 
เอ็งมา
เอาไป
งั้นอ่ะเอ็งมา
พี่มาพี่มา
ปาล์มชาร์จเลยก็ได้ชาร์จก็ได้นะ
ไม่
มานี่มานี่มานี่
เลยไม่ฟังอีกแล้ว
หินนี้หินนี้
Watch out
หินนี้ก่อนหินนี้ก่อนเอา
ตัวเลย
หมดปะข้างล่างอ่ะ
หมดหมดเอ้ยไม่หมดใครปาไฟวะใครปาไฟก่อน
ไม่รู้
หนูไม่ได้
ปะ
ปาเน็ตด้วย
หมดเลยใช่ปะ
มันเทพ
นี่
Watch out
พี่พลอยวันนี้อยู่
ไม่ตัวเดียวพี่กันเหล็กตัวเดียวแล้วกันเหล็กตัวเดียวกันเหล็กตัวเดียว
ผมสลับสโคปพี่
Watch out
ไป
ซ้ำซ้ำซ้ำ
พี่โอเคลุยปลดปล่อยปลดปล่อยลุย
เชื่อมุมพี่แบบเดินเที่ยมาก
ปาล์มลงมากน็อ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 ก
ไม่น็อกไม่น็อกตายเลยตรงไหน
บ้านเทพตัวหนึ่งน้องปาล์มบ้านเทพตัวหนึ่งชั้นสองน็อกน็อกตายเลยนะ
ไปพี่ไปเลย
พิมพ์แรล
ยูฮู ฮ่าฮ่า พี่ว่าอยากให้ปั๊มไหมอะไรดูฮัลโหลข้างบนครับฮัลโหล
ไม่เอายาไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลบไว้ไม่เป็นไร
ไปไปข้างไปพี่ข้างไปข้างไป
เดี๋ยวไอ้แก๊ปแป๊บนึงไอ้แก๊ปแป๊บนึง
พี่ก็ยิงจังเลย
แก๊ปจับหน่อยแก๊ปจับหน่อย
มันตกที่สูงพี่ตกที่สูงตกที่สูงพี่แก๊ก
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน
ตกที่สูงตัวหนึ่งพี่ตกที่สูงตัวหนึ่ง
โน้ตบุ๊กไว้
ไม่ต้องปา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 เพียงคอรอเลย
มันมี มุมไหลบ้านที่มันโผล่มาเมื่อกี้แต่คือต้องขอบคุณค่านะจริงคนจังหวะแบบ
เยอะ กูเกือบตายกูเกือบตาย
เหี้ยเรียก
บีบ
จนคอแตกเอาแก
แกจับหน่อย
มันตกที่สูงพี่ตกที่สูงตกที่สูง
กูได้ บีบหัวใจแบบรู้ว่ามันกลับมานะแต่มันไม่หันหาเราอะบีบหัวใจแบบโอ้กูเกือบตาย
มาอีกแล้วคนดูหมื่นดวง
ขอบคุณค่ะ
ฮีทชิคเก้นบวกเดทรอย10เอเนเมีย
ยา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  ยืนได้เหรอ ทันไหม
เขาไปว่าเป็นเพลงนี้นะอะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ฉันขอสาบเธอ ให้เธอดวงไม่ดีชอบใครก็ให้โดนเธอทุกที
เพลงแบบเนี้ยคน ไม่ได้ เราอยากจะว่า
เล่นมือถือก็ขอให้เน็ตไม่ดีเพราะฉันจะชอบเธอชอบเธอ
เต้นเข้าใจว่า คือแบบ นั่นแหละเสียดาวอะแบบแล้วอะ ไม่ได้
ว่า ให้รถติดทุกวันนะใครเอาไว้ก็ไปไม่ทันทำใครไว้ก็ขอให้โดนเหมือนกันเพราะฉัน
แจ็คพี่แจ็คเคยดูอันนี้ว่าแบบว่า ออฟตันอะไรอ่ะเคยว่า
อะไรนะ
จะชอบเธอ
ที่มันถามว่าอายุเท่าไหร่อ่ะมันบอกว่า
ชอบเธอ ว่า วันนี้
นั่งตาบักเลยทุกคนนั่งตาบักเลยเดี๋ยวข้าเลี้ยง
ไม่ได้เกิดเลย baby แต่ฉันขอสาบเธอให้เธอดวงไม่ดีชอบใครก็
ไม่กินแบบว่า อยากกินส้มตำ
กินอะไร
ให้โดนเธอทุกที
ไม่
มือถือก็ขอให้เน็ตไม่ดีเพราะฉัน
ชื่อก็ เน็ตไม่ได้เพราะฉันจะ
ปวดหัวเลยวะ
จะชอบเธอ
ชอบเธอ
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 กิน
ว่า
ว่า
ส้มตำ
ให้รถติดทุกวันนะใคร
หมูน้ำตกอะไรเงี้ย
บีบคอตัวเองตายแม่
เอาไว้ก็ไป
ไปไม่ทัน
งเลย
ไม่ทันทำใครไว้ก็ขอให้โดนเหมือนกันเพราะฉันจะชอบเธอ
มือถือ เน็ตไม่ทันเพราะฉันจะชอบเธอ
ชอบเธอ
ชอบเธอ
ว่า
ว่าเออ จาจาจา
ชอบเธอให้
ชอบเธอ
สาววารินวัน
โดนทิ้ง
จานาจา
นี้กินงา
นา
ชอบเธอชอบเธอว่า
ว่า ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อโอ้โห
ชอบเธอชอบเธอว่า
อู้อู้อู้เย่เย่เย่